ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพายภูทรายน้องเนเปียนะคะ วันนี้จะให้คุณแม่มาเล่าเรื่อง ปู่ท้าวให้ฟังก่อนที่ปู่จะออกไป ไปคล้องช้าง ปู่จะทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็พูดเรื่องเวลาที่ท่านออกไปคล้องช้าง ทางบ้านจะทางบ้านเขาจะทำยังไงไม่ให้ผิดประกรรมนะคะ เดี๋ยวรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวกับพ่อไปคล้องช้างที่กัมพูชาเขมร สิเว้าเรื่องแม่อยู่ทางบ้าน เพราะว่าเคยได้ยินพ่อกับแม่คุยกันน่ะ
จ้าแม่เว้าเว้าเรื่องก่อนที่ปู่สิออกไป อ่า ไปคล้องช้างปู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่นั่นนะ
ต้องมีพิธีเซ่น เซ่นไหว้ประกำนะ ก็มี มีไก่ มีไก่เพราะว่าไก่นี่หมายถึงว่าต้องเบิ่งคางนะ ว่าคันสิโชคไก่คางไก่บาน คันสิหมานไก่คางไก่งามงาม ต้องเบิ่งคางไก่ว่าสิได้ช้าง ช้าง ช้าง ช้างป่ามาจักโตจั่งซี้น่ะ ต้องเบิ่งในคางไก่ ว่าคัน คันสิโชคสิหมานคางไก่ก็งาม
เครื่องดื่มก็มีจั่งซี้แม่นบ่
ถ้าสิ หะ
พวกเครื่องดื่มเครื่องหยังก็มีให้เพิ่น
โอ้เครื่องดื่มก็มี มีเหล้า มีเบียร์ มี มีไก่ เพราะว่า เพราะว่าต้องบนไว้ว่าให้คันโชคคันหมานมาสิให้กินหัวหมู ตอนไปต้องเบิ่งไก่ เบิ่งคางไก่ ให้กินไก่ก่อน เพราะว่าต้องได้เบิ่งคางนะ เพราะว่าไก่เซ่นไหว้ต้องได้เบิ่งคางว่า ถ้าสิโชคสิหมานคางไก่ก็งาม คันถ้าสิโชคสิหมานสิได้หลายโตก็คางไก่งาม
จ้ะ
ถ้าสิบ่อยู่ดีมีแรงก็ต้องเบิ่งในคางไก่
จ้ะ
ว่าสิเจ็บสิไข้สิป่วยก็ต้องเบิ่งในคางไก่ แต่ แต่พ่อเพิ่นเซ่นไปซุเที่ยมีแต่คางไก่งาม เพราะว่าได้มาเทื่อละห้าเชือกหกเชือกน่ะ ห้อยมาคือปลาเลย เพราะว่าได้ ได้ ได้ช้างต่อหลาย เพราะว่าช้าง ช้างต่อเก่ง แล้วก็หมอ โดยการว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านคล้องช้าง ก็เลย เลยได้หลายนะ
บัดนี้ไปฮอดเพิ่นก็ต้องคะลำติ
บัด
ทางบ้านเพิ่นคะลำติ
พอบัดแม่ แม่ แม่ก็อยู่เฝ้าลูกอยู่ทางบ้าน ก็ต้อง ต้องคะลำซุอย่างซุแนวนะ แบบว่าญาติพี่น้องมาแต่ทางไกล ก็คุยกันได้ซื่อซื่อ แต่ว่านอน นอนเรือนบ่ได้ต้องส่งไปนอน นอนบ้านญาติ
เป็นหยังเพิ่นคือ
เพราะว่าบ่ให้แขก
ต้องเป็นแบบนั้น
แขกทางไกลไปมาหาสู่ ไปมาหาสู่ได้แต่ว่าบ่ให้นอนจั่งซี้น่ะ เพราะว่าในการคะลำบ่ให้ แบบว่านอนก็สิแบบคะลำจั่งซี้น่ะ คะลำแบบย้านเป็นอิหยังกันจั่งซี้ เพราะว่าบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้น เพราะว่าเพิ่นคะลำบ่ให้ บ่ให้นอนบ้าน ต้องส่งไปนอนเรือนอื่น
สิคะลำกับคนทางพู้นบ่ ทางไปคล้องช้างหรือว่าจั่งใด
อั่น ผู้แม่อยู่นี่ล่ะคะลำให้ผู้ไปพ่อไปคล้องช้าง ถ้าเอาแขกไปไทมาแต่เป็นผู้ชายมานอนนำ ก็บางเที่ยก็แนว เนี่ยผัวลูกผัวบ่มีเนาะลูกผัวบ่อยู่แบบมาย้านแบบเฮ็ดเกินเลยแบบ
จ้ะ
เลยการคะลำไปจั่งซี้น่ะผิดฮีตผิดคองผิดประเพณีบ่ให้พี่น้องญาติมาพักบ้านต้องส่งไปนอนที่อื่น แม่กับลูกก็ต้องอยู่คะลำแม่ก็ต้องเบิ่งดูแลลูกด้วยการคะลำคือกัน แม่อยู่บ้านผมก็เสยอาจเอามือเสยผมเขาขึ้นจั่งซี้ก็บ่ได้ให้ลูบลงมาจั่งซี้
เป็นหยังแม่
บ่ให้เสยผมเสยเสยผมขึ้นจั่งซี้เสยผมขึ้นจั่งซี้หมายถึงว่าสิแต่งตัวงาม แป้งก็ทาบ่ได้ขมิ้นก็ทาบ่ได้
ถ้าสมมุติว่า ถ้า ถ้าเสยผมขึ้นนี่สิเกิดอิหยังขึ้น
เสยเสยผมขึ้นนี่ก็แบบว่าสิแต่งตัวงามใส่ผู้บ่าวซี้นะแบบมันมันแบบผิดฮีตผิดคองนะศีลข้อห้านี่คะลำยากแรงเลยขอไว้อันอย่างเดียวนี่คะลำแรงแต่ว่าด่าลูกก็บักบักห่าก็ด่าบ่ได้ถ้าว่าบักห่าคนอยู่พู้นก็ไข้ไข้แบบไข้ตายห่าจั่งซี้ล่ะเป็นห่าตาย
หรือว่าจั่งใด คนที่ไปคล้องช้างนั่นบ่
คนที่ไปคล้องช้างคันว่าตีลูกจั่งซี้แต่ตีลูกไม้ก็ดีดไม้ก็ดีดพ่อตกช้างอยู่ทางพู้นแต่ตีลูกแม่แม่แม่ก็เป็นการว่าถ้าเครียดแรงแรงก็คือว่าเอามือหยิกเอาเอามือหยิกลูกเอาถ้าเครียดแรงแรงนะ
สิเครียดสิขมปานใดก็ก็ห้ามด่าติ
เครียดปานใดก็หยิกเอานี่เทียกเอาเครียดปานใดก็แม่ก็ว่าโอ๊ยบักร่ำบักรวยค้ำบักคูณบักสิโชคสิหมานตัวนี้ต้องด่าจั่งซี้แม่ว่าแม่ด่าลูกโอ๊ยค้ำคูณบักสิโชคสิหมานตัวนี้แม่เครียดแรงนะไปด่าลูกว่าสิโชคสิหมานตัวนี้ค้ำคูณต้องด่าลูกจั่งซั้นนะถ้าตีปั๊บไม้ก็ดีดพ่ออยู่พู้นน่ะดีดคนอยู่ทางพู้นไปคล้องช้างแม้ตั้งแต่อั่นด่าลูกบักบักเสียขบก็บ่ให้ด่าว่าบักเสียขบคอบักเสียคาบคอมึงจั่งซี้ก็ด่าบ่ได้เพราะว่าคนอยู่พู้นอยู่ในเขตอันตรายเพราะว่าอยู่ในดงช้างดงเสือ
ที่ได้ยินแม่ว่า อั่น ใช้ตีนหักฟืนก็บ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
แม่นเอาตีนเหยียบเหยียบฟืนไปเว
ยามสิดังไฟดังหยังจั่งซี้
เว แม่แม่ไปเลี้ยงควายก็เอาเอาฟืนเอาฟืนหาบฟืนมาก็ไปเอาฟืนก็เอาตีนเหยียบก็บ่ได้เหยียบหักฟืนที่ทางคนอยู่พู้นก็ไม้หักใส่คนอั่นอั่นใส่พ่อ
ใส่คนที่ไปคล้องช้าง
แม่นไม้แบบถ้าคนอยู่พี้ก็ลำบ่ได้คนอยู่พู้นเป็นว่าเก็บ
เพิ่นก็หาลำหลายอย่างเดะห้ามกวาดบ้านจั่งซี้นะ
คะลำหลายอย่าง กวาดบ้านก็กวาดบ่ได้เพราะว่าขี้ฝอยนี่ก็ต้องกวาดกวาดมาต้อมต้อมต้อมไว้ปัดลงตารางบ่ได้ถ้าปัดลงพ่อก็ตกช้างอยู่พู้น
อ๋อ แต่กี้บ้านเราเป็นเป็นบ้านสองชั้นเนาะ
คนคนแต่ก่อน
เพิ่นอยู่ชั้นเทิงจั่งซี้นะ
แม่น ก่อนพ่อสิมานี่ก็ปัดขี้ขี้ฝุ่นไว้กองจุ้มกุ้มอยู่เด้อ
ป๊าด เลาไปตั้งหลายเดือนกลับมาสิบ่กองอยู่
เออสองสามเดือนน่ะกองจุ่มกุ่มแล้วเก็บฝุ่นน่ะเอาแพรปัดเอาเวลาสินอนก็เอาแพรปัดปัดปัดแพรถูถูถูจักหน่อยก็กวดนอนได้
แต่ว่าถ้าเราอาบน้ำนี่ถูสบู่ได้อยู่บ่หรือจั่งใด
ผม แต่แต่สมัยแต่ก่อนแม่แม่บ่มีสบู่ถูนะ
ก็อาบอาบ
ก็อาบแต่น้ำซื่อซื่อ
อาบปกติ
อาบแต่น้ำซื่อซื่อผมก็หวีบ่ได้
ผมก็มัดไว้ติ
ผมก็เกาไว้
เกาไว้
เกาไว้เพราะว่าหวีก็หวีบ่ได้
โอ้ แสดงว่าแต่กี้ย่าบุญนี่เลาก็เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยแม่นบ่
กว่าจะได้มา เฮ็ดได้ทุกอย่างจนพ่อปลอดภัยทุกอย่างบ่เคยเจ็บเคยไข้จักเที่ยเพราะว่า
ไปทุกครั้งก็ปลอดภัยมาทุกครั้ง
ไปปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็หมานมาทุกอย่างเลยได้ช้างหลายมาน่ะ
ย่าเลาปฏิบัติได้เนาะแต่กี้
เพราะแม่แม่แม่ปฏิบัติได้พ่อบ่เคยเจ็บเคยป่วยจักเที่ยเพราะว่าพ่อไปจั่งซั้นพ่อก็ต้องดูแลลูกน้องคือกันทีมงานที่ไปนำกันน่ะช้างต่อซุโตซุโตพ่อก็ดูแลบ่แม่นสิเป็นบ่แม่นสิเป็น อั่น หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้านำทีมอย่างเดียวต้องดูแลทางด้านเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมีวิชาเป่าเวลาลูกน้องช้างต่อช้างต่อหมอควรโตโตอื่นเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยที่ว่าทางด้านเมียเพิ่นอาจคลำบ่ได้ลูกผัวเพิ่นไปคล้องเพิ่นก็เลยเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อก็ต้องดูแลทางด้านวิชาอาคมเป่าเอา
โอ้ ปู่นี่เลา
ถ้าถ้าเป็นไข้เลาก็เป่า
จ้ะ เลาเป่าได้เบิดทุกอย่างเลย
เป่าเป่าทางด้านไข้เพราะว่าบ่มียากินต้องต้องต้องใช้ทางด้านวิชาเป่าเป่าช้างเวลาช้างตัวใดบ่สบายพ่อก็ต้องเป่าคือกันต้องดูแลทั้งช้างทั้งคน
ช่วยได้เทิงเทิง
เป็นบ่บ่บ่ได้เป็นแต่หมอไปคล้องช้างอย่างเดียวต้องเป็นหมอ
เป็นหมอให้คนพร้อม
ดูแลช้าง
ดูแลช้างพร้อม
ทั้งทั้งช้างพร้อม
ดูแลบริวารเพิ่นที่ไปนำจั่งซี้เนาะ
แม่นวิชาเป่าคนอีกต่างหากวิชาเป่าช้างอีกก็ต่างหากถ้าช้างเจ็บไข้ได้ป่วยช้างบ่สบาย
เพิ่นก็เฮ็ดได้ทุกอย่างเพิ่นต้องเตรียมรับมือไว้ทุกอย่างแม่นบ่
ก็ต้องเป่า แม่ต้องรับต้องรับมือทุกอย่างเพราะว่าเป็นเป็น
เป็นหัวหน้าหมู่เนาะ
แม่นเป็นหมอใหญ่บ่แม่นเป็นหมอใหญ่ได้อย่างเดียว
ต้องดูแลบริวารได้ ดูแลสัตว์ที่เอาไปนำได้
แม่น ก็สมมุติว่าเป็นครูล่ะเป็นครูใหญ่ครูน้อยเป็นทั้งภารโรงพร้อม
ดูแลช้างได้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เป็นหมอใหญ่บ่แม่นสิเป็นเป็นแบบเป็นใหญ่ได้อย่างเดียวต้องดูแลทุกอย่างเป็นทั้งหมอหมอดูแลช้างหมอดูแลคนอีกใช้ได้แต่ใช้แต่วิชาเป่า
บัดกลับ ถ้าสมมุติไปคล้องแล้วกลับมาฮอดบ้านเพิ่นก็ต้องมาเซ่นประกำอีกติ
แม่นพอแต่โชคหมานมาได้ช้างมาซุเที่ยวก็มาจัดเซ่นหัวหมูวิธีวิธีเซ่นก็สิมีครบซุอย่างล่ะทั้งเหล้าทั้งเหล้าทั้งเหล้าไหไก่โตหัวหมูพู้นล่ะทั้งสองโรงเลยน่ะ
บัดนี้บริวารเพิ่นก็มาเซ่นนำคือกันบ่ลูกน้องที่ไปนำจั่งซี้
บ่ลูกน้องเพิ่นก็ไปเซ่นบ้านไผบ้านมัน
บ่
แม่น
โอ้ปู่เลาก็เฮ็ดพอปู่กับครอบครัว คนในครอบครัวจั่งซี้ติ
แม่น แม่นเฮ็ดแล้วแต่ในครอบครัวเราเพราะว่าหมู่เพิ่นก็ต่างมีต่างต่างคนต่างแยกโรงประกำไปแล้วนะ
อ๋อ
แยกไปเพราะว่าสิมาเซ่นนำกันบ่ได้ต่างคนต่างยากนะก็เลยต่างคนต่างเพิ่นไปเพิ่นก็มีประกำเพิ่นคือกัน
อ๋อ ก็แบ่งช้างแบ่งหยังกันแล้วติ
แบ่ง
ก็มาเซ่นจั่งซี้บ่
มันมันเพราะว่ามันบ่ได้แบ่งเดะเพราะว่า ช้างต่อช้างต่อคนหนึ่งหมอก็ขี่แล้วก็มะคนหนึ่งที่แบ่งกันเท่านั้นน่ะ
อ๋อ
แบ่งกันแต่มะกับหมออีก
แล้วบริวารที่ไปนำเพิ่นอีกนั่นนี่เพิ่นได้หยังบ่
ของของของหมู่เพิ่นเพิ่นก็ได้คือกันเพิ่นก็ไปปันกันแบบกันคือพ่อล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถ้าได้น้อยก็ปันน้อยได้หลายก็ปันหลายแต่แต่แต่พ่อนี่เพิ่นได้หลายเพิ่นสิปันเพิ่นสิปันหลายส่วนน่ะเพราะว่าแต่ก่อนเลาเป็นหมอใหญ่ตั้งแต่เลาเป็นเป็นบ่าวน่ะเราเลยมีพี่สาวมีพี่สาวอยู่สามสี่คนน่ะสี่สี่คนถึงห้าคนนี่ล่ะที่เตรียมเสบียงอาหารเตรียมเสบียงอาหารตำข้าวใส่นั่นล่ะใส่ใส่กะกะท้อข้าวเพิ่นนั่นน่ะนี่นะตำตำข้าวใส่ถุงนี่ล่ะต้องเตรียมต้องเตรียมหลายๆถุงนี่ถุงใส่ข้าว
พี่สาวเพิ่นเป็นคนเตรียมให้แม่นบ่ตั้งแต่อั่น
พี่พี่สาวต้องเตรียมให้
เพิ่นเป็นบ่าวพู้นบ่
แม่นเตรียมแล้วก็บั้งปลาแดกบั้งปลาแดกที่เป็นบั้งใหญ่น่ะบองปลาแดกใส่บั้งใส่บั้งไม้ไผ่มันใหญ่ๆน่ะบองปลาแดกใส่บั้งบั้งใหญ่ๆแต่ก่อนจะเป็นบั้งใหญ่กว่านี้น่ะ
จ้ะ
เป็นไม้ไผ่ใหญ่แล้วก็บองปลาแดกอัดอัดอัดใส่ไปนั่นพี่สาวเป็นคนเตรียมเตรียมพริกเตรียมเกลือให้พี่สาวพี่สาวก็มีครอบครัวแล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่อ้ายบ่สามารถที่ไปของช้างได้เพราะว่าบ่ชำนาญทางนั้นนะเพราะว่าพ่อพ่อเลาเป็นเป็นหมอที่ชำนาญในในครอบครัวว่าซั่นเถาะต่อเนื่องกับปู่เทอน่ะ
ปู่ท้าวนี่เลาเป็นคนสุดท้องบ่หรือจั่งใด
บ่เป็นคนเป็นคนหล่อๆสุดท้อง
เลาะเลาะสุดท้อง
มีมีมีน้องชายอีกคนผู้หนึ่ง
อ๋อ
ที่ให้เบิ่งอยู่ในรูปนั่นล่ะที่ว่าหลังจากนั้นก็บัดนี้พี่สาวเป็นคนเตรียมเสบียงอาหารอาหารให้พอได้ช้างมามาหลายโตก็เลยแบ่งแบ่งให้พี่สาวนี่โตหนึ่งแล้วปันกันกับพี่พี่สาวสามสี่คนที่เตรียมเสบียงอาหารให้ล่ะให้ให้โตหนึ่งเลยนะ
ให้ตัวหนึ่งให้ออกแม่แพร่ลูกมานำกันจั่งซี้บ่
ให้โตหนึ่ง ให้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 พี่สาวตัวหนึ่งเพราะว่าผู้ที่เตรียมเสบียงอาหารให้หลังจากนั้นพ่อก็ได้มาแบ่งกันกับมะมะผู้ขี่ไปนะ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสามสี่คนนี่เพิ่นเตรียมช่วยกันได้ช้างตัวหนึ่งนี่เพิ่นสิแบ่งกันจั่งใด ก็คือเพิ่นต้องคุยกันเองบ่ว่าต้องแบ่ง
เพิ่น เพิ่นเพิ่นต้องคุยกันเองเพิ่นต้องคุยกันเองสามสี่คนเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิจัดการ
อ๋อ ถ้าได้ตัวแม่มานี่ก็คือต้องรอให้ออก ออกแม่แพร่ลูกออกมา
แม่นก็รอให้มันออกแม่แพ้ลูกไป
อ๋อ
รอออกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็จัดการเพราะว่าที่นี่เพราะว่าพอไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปอีกพี่สาวก็เตรียมเสบียงอาหารให้อีกพอแต่ได้มาก็ได้อีกก็ได้อีกก็ก็มาแบ่งกันอีกเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเตรียมของแบ่งของเพิ่น
ได้มาอีกก็มาแบ่งอีก เนาะอั่น ปีหนึ่งเลาอาจสิไปสองครั้งเลาก็สิได้มาหลายเทื่อจั่งซี้เนาะ
เพิ่นจัดการ แม่นพี่สาวก็เลยบ่มีปัญหาก็เลยก็เลยเพิ่นก็จัดการของเพิ่นเอง
แต่กี้เนาะ ปู่เลาบ่ได้มี อั่น มีมีเมียมีหยังบัด
แม่นเพราะว่า
แต่ว่าต้องอยู่กับพี่สาวอยู่ครอบ นำครอบครัวพ่อก็เลยพี่สาวได้แต่งให้จั่งซี้
แม่นเพราะ
แต่งของแต่งหยังให้เวลาไปคล้องช้างเนาะ ก็เลยได้ช้างมาก็ต้องมาแบ่งเพิ่นพร้อมจั่งซี้นะ
หลังจากนั้นมาพ่อก็มาได้แต่งงานก็เลยเลยเลยบ่ได้แบ่งพี่สาวเพราะว่าพี่สาวก็มีช้างแล้ว
บัดนี้มาตกมาเป็นหน้าที่ของย่าแม่นบ่เป็นคนแต่งของให้
ได้ แม่นตกมาเป็นตกมาเป็นหน้าที่แม่เป็นคน แต่อีตอนตอนตอนที่ตอนเลาพ่อไปบ่มีเมียนี่เพราะว่าบ่บ่ได้คลำหยังยากเพราะว่าบ่มีเมีย
จ้ะ
เพราะว่าไปตามแบบแบบวัยรุ่นเลยนะ
แต่กี้บ่ อ๋อ ไปวัยรุ่น
แบบแบบบ่มีเมียก็ลำให้นะ
แต่กี้อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีเนาะ
จ้ะ แม่นเพราะว่า
กำลังอันนี้
เพราะว่าสิบหกปีพ่อได้เป็นหมอใหญ่นะ
จ้ะ
ได้เป็นหมอใหญ่พอหลังหลังจากอันแต่งงานมาแล้วบัดนี้พอจะได้เมียแม่ต้องเป็นคนคลำหนักเพราะว่าเมียที่สิคลำยากที่สุดนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลย
สิขึ้นสิ สิ ถ้าเมียเฮ็ดหยังก็คือสิได้ไปตกอยู่กับผู้ผัวจั่งซี้
แม่นถ้าแม่เฮ็ดหยังผิดอยู่บ้านตกไปอยู่กับพ่อหมดซุอย่างแม้กระทั่งเจ็บเป็นพ่อบ่บ่บ่เคยเจ็บเป็นเดะบ่เคยไข้บ่เคยหยังเพราะว่าแม่อยู่บ้าน
อืมแต่กี้ย่าบุญเลาเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย
คลำได้ดี แม่เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยแม้แต่ผู้ชายเลาก็บ่เว้านำ
เลาก็อยู่แต่เลาจั่งซี้เดะกับลูกกับเต้าจั่งซี้นะ
แม้แต่ อยู่อยู่แต่เลาเลี้ยงลูกดูแลเลี้ยงลูกอย่างอย่างคัดเข่งเลยแบบว่าลูกก็อยู่ในขอบเขตบ่ก็บ่เคยด่าลูกบักพากบักห่าจักเที่ยว่าจนจนจนเลาสิ้นอายุก็บ่เคยเห็นด่าลูกจักเที่ยเพราะว่าเลาคลำหนักแล้วแบบว่ามัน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 อยู่ในสมองบ่เคยด่าจั่งซี้นะก็เลยเป็นอันว่าบ่บ่ด่าลูกเลยนะเพราะว่าอยู่ในอยู่ในความคลำหลาย
จ้า นี่แหละก็เป็นเรื่องราวที่แม่หนูซุนเพิ่นมาเว้าให้ฟังเนาะ แต่กี้ อั่น ปู่เฒ่าเลาเว้าให้ฟัง ข้อยก็เลยมาเว้าต่อให้ฟัง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังกันใหม่ว่าแม่หนูซุนเพิ่นสิมาเว้าหยังให้ฟังแหน่ เพิ่นมีเรื่องราวอันใดแหน่มาเว้าให้ฟังจ้ะ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่